หลายคนที่เล่น VALORANT และติดตามการแข่งขัน VALORANT น่าจะทราบกันดีนะฮะ ว่า Riot เพิ่งจะเปิดตัว skin ประจำทีมของลีกแฟรนไชส์และแชมป์จากลีกรองนะฮะ นั่นก็คือ VCT Capsule ซึ่งแต่ละแคปซูลจะประกอบไปด้วย skin ปืนสั้นคลาสสิก skin สเปรย์ครับ Player Card และก็ Gun Buddy ที่สื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละทีม พูดง่ายๆ ก็คือมีโลโก้ของแต่ละทีมอยู่ใน skin นั้นนั่นเองนะฮะ และรายได้ 50%หรือครึ่งหนึ่งของแต่ละ skin แคปซูลนะฮะ ก็จะถูกส่งมอบเป็นเงินสนับสนุนให้ทีมแข่งแต่ละทีมนั่นเองครับ ซึ่งเจ้า skin ปืนพวกนี้ครับ มันก็จะกลายเป็นประเด็นดราม่าที่ทำให้วงการ VALORANT นั้นนะต้องมาถกเถียงกันอีกรอบ แต่ก่อนจะไปพูดเรื่องนั้นมาดูอีกเรื่องหนึ่งฮะที่ผ่านมาการแข่งขันเกมยิงไม่ว่าจะเป็นเกม Counter Strike หรือว่า VALORANT นะฮะจะมีเรื่องดราม่าก็คือการซ้ำศพกันทุกๆทัวร์นาเมนต์โอเค วงการ Counter Strike อาจจะไม่ได้สนใจและก็ปล่อยให้เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องความบันเทิง เรื่องความมันฮาและความอิสระอะไรก็ว่ากันไปฮะ แต่สำหรับ Riot Game ที่อยากให้เกมยิงของพวกเขาเนี่ยดูมีความเข้าใกล้กับกีฬา ก็จะพยายามลงโทษนะ ไม่ว่าจะเป็นตักเตือน ปรับเงิน หรือว่าจะเป็นแบนก็ตามทีสำหรับคนที่ทำผิดกฎ อย่างการไม่ให้เกียรติคู่แข่ง หนึ่งในนั้นก็คือการยิงไปที่ศพที่ตายแล้วในเกมนะฮะหรือเรียกได้ง่ายว่าซ้ำศพ หรือว่าจะเป็นการย่อศพก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำอยู่ในเกม VALORANT นั่นเองนะฮะและแน่นอนครับในเรื่องการลงโทษเราก็จะมีให้เห็นกันเรื่อยๆนะ
One comes away with two quick taps.
Bro, stop. No, I'm actually gonna walk up there. I'm actually gonna walk up there.
Is here to shut this down.
I gotta talk to him. No, that's wait, what the
He does not care. He does not care.
fuck? For it.
That ace, able to find the punish, but it's going to be as good as that you could possibly get
My God, dude. Jesus Christ. Yep, he keeps doing it.
well. As Demon One will move on
Oh, wow.
Fuck, man. EG's gonna win it all.
Quite enough
They've shown the least cracks, I think.
damage done to really justify it. Now you've got a Vandal already in Demon One hand.
Yeah, he's cheesing, bro.
Like, holy shit, guys, they're really doing it.
No armor to back.
<laughs> We're really doing it. We are winning.
Times where teams are able to punish that third round, and no.
เหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงนี้ฮะเกิดขึ้นในเกม VALORANT Champions Tour Kick-Off 2024 ของลีก EMEA หรือว่าลีกยุโรปนะฮะ โดยเกมดังกล่าวครับ ผู้เล่นของทีม Karmine Corp ครับ ดันนะฮะไปซื้อครับ ไปซื้อแล้วก็ใช้เลย skin ของทีมฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือโคอีครับ และทำไงฮะ ไม่มียิงศพไม่มีซ้ำศพแน่นอน แต่มัน อาจจะหนักกว่า
For this squad, again, we've seen this a couple of times where teams are able to punish that third round, and
นั้นนั่นก็คือ การโยนปืนพก ของคู่แข่งทิ้งน้ำไปเลยฮะ
no,
หยามมันซะอย่างนี้ซะเลยฮะ ถ้าเปรียบง่ายๆก็เหมือนกับการเอาโลโก้ของฝั่ง
you didn't.
ตรงข้ามครับมาปู้ยี่
I don't even know who I'm saying that to, the player or the replay ops who's put that on the screen.
ปู้ยำยิ่งไปกว่านั้นครับพอคนดูได้เห็นนะ ช็อตนี้ ก็ได้มีการเสนอ วิธีแปลกๆครับยกตัวอย่างเช่นเอาสเปร
That's just nasty, disrespectful start for this squad.
ย์ของคู่แข่ง
Again,
มานะแล้วก็เฉีดลงไปที่พื้นแล้วก็ย่อตรงนั้นแหละฮะหรือไม่ก็ยิงตรงนั้นไปเลย
we've seen this a couple of times where
ห้ามยิงศพใช่ไหมห้ามย่อศพใช่ไหมทำแบบนี้ได้นะนอกเหนือจากกฎเป็นไงมันเหมือนเป็นการแบบเหยียบย่ำธงคู่แข่งนะไหนๆก็มีโลโก้ของคู่แข่งเข้าเกมแล้ว แน่นอนครับถ้าเกิด Riot Games มาเห็นพฤติกรรมดังนี้พวกเขาอาจจะปรับเปลี่ยนกฎครับ แต่ที่แน่ๆ พวกเขาน่าจะคิดในใจหรือไม่ก็ตะโกนด่ากันลั่นออฟฟิศเลยฮะว่าไม่ได้ทำให้พวกเองมาใช้แบบนี้โว้ย